เอาละครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับอยู่ผมวันนี้ผมเล่นเกม Obby พิซซ่า ในด่านพิซซ่าครับแล้วก็มันมี คนทำ ร้านพิซซ่าโรคจิตคนหนึ่งครับเขาจะเอาเนื้อมนุษย์ของ พวกผมนั้นไปทำเป็นพิซซ่ากินผมเวลามันจะ ผมว่าอุตส่าห์จะมากินร้านพิซซ่าร้านนี้แต่ผมดันเจอ พ่อครัวสุดโหดที่ เอาเนื้อมนุษย์มาทำเป็น พิซซ่า ทำให้ลูกค้ากินครับแล้วผมก็โดนจับมาด้วย เคลียร์ได้ก่อนเลย ด่านแรก โอเค ตั้งค่าก่อน เริ่ม ยังไงวะ คลาสสิก ยินดีต้อนรับ สู่ ห้องเชือด โรงงานยัง ไปได้ไหมเนี่ยมันดูเล็กๆมากเลย โอ้โห มัน หน่วงจังวะแมปมันโหลดไม่เสร็จเนี่ย ตายดิ กลายเป็นโดนบทไม่ โอ้มัน ตายนานมากเน็ตช้าเนี่ย ไม่ไม่ไม่ ไม่ได้อยู่ ได้อยู่ ไม่ได้แล้ว ตาย เร็วเร็วสิเร็วเร็ว ล็อกเลย ฮึบ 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 เกือบ ฮึบถึงแล้ว โอ้ อ่าตรงนี้ เอาอะไรสามแล้ว โดนเฉย ไปไปไป นี้ก็ นี้ โอเคถึงละ I can see you ฉันเห็น ฉันเห็นนายนะ ไหนวะ ผมเล่นแน่เลย นี่ มันวิ่งทันปะ ไปตามพิซซ่าไปตามพิซซ่าไป ลง เกือบ ฮึบ มันไม่กระโดดแล้วเอ้าแล้วไม่ตายด้วยอ่ะขึ้น ไม่ตายก็ขึ้น <laughs> ไม่ต้องกระโดดก็ได้นี่หว่า เออเว้ย เออนี่ก็ไปได้ นี่เราเจอเหลี่ยมครับ เหลี่ยมผ่านด้วยง่ายๆเลย มีพิธีนะ ไม่ขยับ อืม โอเค ไปทางนี้เลย นี่ไปทางนี้ ไปทางนู้น ไปทางนู้นเลย เรียบร้อย ต้องใช้ ไปไปไป ไปต่อ แมงมุมเหรอ เขามีสัตว์เลี้ยงของเขาด้วยเหรอ โอ้ชิบหาย กระโดด อันนี้คืออะไร มันจงใจให้ลงมาอีกแล้ว อืม อันนี้คือห้ามเหยียบปุ่มใช่ไหม ใช่ครับ อุ้ยเกือบเหยียบทีนี้ โอเคทางนี้ ลง ค่อยๆเป็นค่อยไป ปึ๊บ กระโดด ผ่านละ ปึ๊บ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  นี่น่าจะยากนะ อุ๊ยเกือบตก ตกเลย มันตก ฮึบ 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 โอ้ยจะหล่น โอ้ยเกือบหล่น ฮึบเกือบหล่น น่าจะถึงวะ เกือบหล่น ไม่ ไม่หล่น โอ้ยเดียว ถึงสักที กระโดด โอเคเรามาที่ใหม่ละ กระโดด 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 เราอยู่ในโรงงาน ทำเชือด เชือดคนไปทำพิซซ่ามันโรงงานนี้มันใหญ่อย่างวะ หรือว่า มันมีหลายเครื่องเพื่อทำ ไม่ใช่เอาแค่คน แต่พวกสัตว์ ต่างๆด้วยเหรอ ชิบหายละ นี่ไหนวะ ยังไม่ขึ้นมาได้ โดนจับไปกินนะครับ ทำไม ไม่ไม่เห็น จิเป่ง ไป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  ไม่ยังโดนอีก มันให้กลับมันให้ตรงไป ไปทางขวา ไปขวาไปขวาไปขวา เฮ้ย ไม่ยังโดนอีก นี่เราจำได้ว่าไปขวา ตายสามรอบมันอ่ะ ยี่มีเพื่อนด้วย ไปขวาไปขวา รอดครับรอดเดี๋ยว ไปไหนอ่ะ อ๋อติด ไปไปไป น่าจะหล่น เงี้ยหล่นแล้วมันอยู่ไกลยังอ่ะ ตายหลายรอบไหมเนี่ยตายหลายรอบกระโดด กระโดด กระโดด อีมาได้มาได้โอ้ย อย่าพลาดนะ โอเค อันนี้อะไรเนี่ย เลเซอร์ โอ้ยเกือบ กระโดด เลเซอร์ขึ้นมาโอเค โอ้ยเกือบโดน โดนทีนั้นจะตาย อุ้ยเกือบโดน โอเครอดรอดรอด ไป โอ้โหนี่ไงห้องเชือด มนุษย์ถูกเอาเนื้อไปหมดแล้วอะ เอาไปทางไหน ไปทางอื่น ไม่กระดูกมันดิ้นดิ้นบักบักอย่างนี้นะ อ๋อนี่ไงแฉลง อ่าแฉลงเว้ย แล้วก็มางัดประตู โอเคงัดงัด งัด เราต้องงัดหมดก็ได้มั้ง ไปไปไป ในตัวขยับไม่ได้ล่ะ รีบรีบรีบ โอเค นี่ขึ้นไปข้างบน หาที่สิบสาม เดี๋ยวรีบขึ้นไปนานจัด ชั่วรีบล่วงนะ ไม่เอานะ รีบล่วงลงมานี่คือแบบ นั่นไง ยังยังยังมันขึ้นช้ามาก ขึ้นเร็วๆไม่ได้เหรอ วันนี้มันของไม่มีนะมึงอะ ถึงแล้วถึงแล้ว นานจังวะมันนานจังวะ ถึงแล้วอีกนิดเดียว เสียงอะไรวะ ถึงแล้วอีกนิดเดียว แม่งลิฟต์แม่งอย่างสูงขึ้นโคตรช้าเลย โอ้โหกว่าจะขึ้นมาได้อ๋อเสียงนี่กระโดดขึ้นเลย แม่งช้ามาก นี่สิบสี่ โอเคอันนี้ได้อยู่ เฮ้ยอย่าพึ่ง โดนเลยนิดเดียว ไปเลยไปเลย เฮ้ย ยังไม่ทัน เลยเข้าไปใกล้เลยโดนแบบปลายตีน ได้ไม่ได้ โดน โอ้เกือบ ไปปะ วัด เอาอีกละแม่งโดนปลายเข็มอะ เดี๋ยวดิเร็วๆ ไม่ช้าว่ะ ตาย ตายไม่ตาย โอ้ลงมาก่อนแล้วก็ขึ้น แม่งอันตรายชิบหาย อย่าเพิ่งโดน นี่รอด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  โอ้โห เป็นไงครับลูกพี่ หูเกือบ เกือบโดนเกือบโดน ฮึบ ฮึบ เออ ไม่งั้นจะโดน ไม่ถึงอีก ตายครับ โดนบด เอาอีก เอ้า มาถึงเว้ย โอ้อย่างน้อยก็เซฟพอดีเลย ไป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  เออ ตาย บ้าเอ้ย เมื่อกี้ศพติดบั๊กเลยนะ แม่งไม่โดนบด ไปทางไหนวะ ไม่ใช่วิ่งไป เอ้ากระโดดไม่ทัน เออ ตัวติดบั๊ก ใช่ กระโดด อู้หูเกือบ อุ้ย กระโดด โอ้โห แล้วแม่งยังหนืด เอาหยุดแล้ว เอาเสียงเสียงหาย กระโดดสิครับ รออะไร อุ้ย เร็ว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  ฮึบ กระโดด กระโดดถึงไหมนะ จะถึงไหมวะนะ ติดหัวไหม รอด อุ้ย เกือบ ได้อยู่ได้อยู่ ไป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  อ่า โดนเก็บ สิบหกละ โอ้ไม่นะ ข้างล่างเป็นลาวา ทำไงเนี่ย ไม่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  ไม่อย่าอย่าไม่นะ เฮ้ย พังพอดีเหรอ หยุดพอดี เออ โอเคได้ละ โอ้โห ลาวา มา มา เกือบ เกือบ ปึ๊บ ได้อยู่ กระโดด กระโดด ซึบ อุ๊ย เกือบ มันกระโดดแล้วมันไม่ไต่วะ ติดหัว มันให้โดดทางนี้ อ๋อ ทางนี้ หนูก็โดดทางนั้น ไม่ดูข้างบนเลย เออ อ๋อ นี่ไต่อยู่ กระโดด ฮึบ นี่ไต่ขึ้นมาข้างบน อันนี้เท่าไหร่นะ แปด this way ทางนี้เหรอ โอ้โห แล้วไหนทางนั้น โอ้โห เพิ่งเห็น ละลายเป็นน้ำเลย เลือดไหม้เลย กระโดด กระโดดสิ เอามันไม่ติด เดี๋ยวตัดให้ดูแล้วกัน อืม อืม นี่อารมณ์ นิดเดียวเอง ไปถึงแล้วนิดเดียว เฮ้ย จะถึงแล้ว นี่เหรอวะ อุ้ย ถึงแล้ว โอ้ ผ่านแล้วครับ ผ่านยัง ผ่านหรือยัง โอ้ ยังไม่ผ่าน โห ต้องหนี หนีอีก เพิ่งออกจากร้านเอง ไปซ้ายดี ไปซ้ายกัน ให้วิ่ง มันให้วิ่ง ไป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  มันติดต้นไม้ ไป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 หนีหนีหนี เฮ้ยทางตัน รอดแล้วเว้ย เออ จบแล้ว ยี่สิบด่าน เออ โอเค จบสักที ไหนมีแบตปะ นี่คืออะไรอ่ะ โอ้อ๋อนี่ไงผ่านด่านแล้ว เอานี่มา นี้ สปีดนะฮะ อย่างชอบเลยจัง ทรีสีส้ม เดี๋ยว มันกดยังไงวะอือกดค้างเหรออ๋อกดค้างกดค้างมันไม่ทันเลยดิโอเคก็ถือว่าจบแล้วนะเอาวิ่งอย่างนานเกือบครึ่งชั่วโมงโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงนี้กันแล้วก็เหมือนว่าต้นคลิปเหมือนลืมบอกว่าอย่าลืมกดไลค์ใช่ไหมโอเคก่อนที่จากไปทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันด้วยครับไปดูคลิปต่อๆไปของผมนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงนี้กันนะครับบ๊ายบายอ้อแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยครับโอเคงั้นก็บ๊ายบายนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายละ